พาพี่น้องมาดูป่าค่ะ วันนี้นะคะ พาพี่น้องเอาหอยเดื่อหรือหอยเลื่อย มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะทุกคนนะคะ สาวสกลนะคะ เอาหอยเดื่อนะคะ มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ เราอยากให้เขามีนะคะ ในธรรมชาติในที่นาของเราพี่น้อง อันนี้คือหอยเดื่อหรือหอยนวลพี่น้องคะ ตัวเขาก็จะใหญ่นะคะ เนี่ยนะคะ หน้าเขาสมบูรณ์มากเลย เราเอาเขามาปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ ตัวเพาะเลี้ยงไว้ในวงบ่อเราก็เลี้ยงค่ะ อันนี้เราอยากคืนเขาสู่ธรรมชาตินะคะ เอาเขามาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในธรรมชาติเขาน่าจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าเราเลี้ยงในวงบ่อแน่นอนเนาะ เพราะว่าเขาเกิดกับธรรมชาติพี่น้องค่ะ ดูหอยเดื่อของเรา สาวสกลนะคะ เอาหอยเดื่อมาปล่อยใส่ป่าค่ะพี่น้อง อย่าว่าสาวสกลเป็นบ้าเด้อ <laughs> หลายคนเพิ่นกะสิว่าเนาะ โอ้ย ยายอันนี้ เราเป็นบ้า ทำไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ทำไม่เหมือนใคร เอานะคะ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สาวสกลก็มีความสุขในการได้คืนนะคะ ธรรมชาติให้กับป่าเนาะ เพราะว่าเป็นคนชอบป่านะคะ มีความสุขเมื่อเห็นป่า มีความสุขเมื่อเห็นธรรมชาติ เอาลีกนะคะ ก็เลยเอา เห็นว่าฝนมันตกพี่น้อง มันก็เหมาะกับการที่จะเอาเขามาปล่อยคืนสู่ป่า ก็เลยทดลองเอามาปล่อยคืนสู่ป่าดูนะคะ ผลงานการปล่อยหอยเดื่อคืนสู่ป่าวันนี้นะคะ เราจะเห็นว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลตอนไหนก็คงจะเป็นปีหน้า ปีนี้นะคะ เราก็คงจะยังไม่รู้หรอกนะคะ แต่ปีหน้าสมมติว่าฝนตกหรือว่าเรามาเดินในป่าพี่น้องคะ มาเดินในป่าแล้วเห็นเจ้าหอยหอมนะคะ หรือว่าเจ้าหอยเลื่อยนะคะ มันมีอยู่ในป่าของเรา ก็แสดงว่าการที่เราเอาหอยเลื่อยหรือหอยเดื่อมาปล่อยในป่าวันนี้มันประสบความสำเร็จพี่น้อง เพราะว่าแต่มันไม่มีนะคะ มันไม่มีมาหลายปีแล้วนะคะ ทั้งๆที่เรามีผืนป่าธรรมชาตินะคะ ป่าผืนป่านี้นะแต่ก่อนมันก็เคยมีพี่น้องคะ หอยเลื่อยหรือหอยเดื่อมันก็เคยมี แต่มา ณ ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีนะคะ ก็เลยเอามาปล่อยนะคะ มาปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาตินะคะ ให้เขาได้หากินกับธรรมชาตินะคะ เพื่อให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ลองดูนะคะ ว่าเขาจะอยู่ในธรรมชาติได้จนถึงปีหน้าไหมนะคะ ถ้าปีหน้าเรามาเห็นเขานะคะ ก็แสดงว่าการที่เราเอาหอยเดื่อมาปล่อยในวันนี้นะพี่น้องคะมันประสบความสำเร็จนะคะ มันประสบผลสำเร็จนะคะ นี่เห็นไหมคะ เพราะว่าวันนี้มันฝนตกพี่น้อง พอเราปล่อยปุ๊บเขาก็จะเคลื่อนที่เลยนะคะ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปเลย ถ้าพี่น้องมาเห็นหอยเดื่ออยู่ในป่าสาวสกลก็อย่าเก็บเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าว่าได้ว่าโอ้ยลาเอามาปล่อยโลด ค่อยจะไปเก็บเอาของลาวดอกพะนะว่าพี่น้องค่ะเนาะนะคะค่ะ คนรักธรรมชาติก็อยากคืนความ ธรรมชาตินะคะ สู่ป่าพี่น้องค่ะ นะคะ เป็นความสุขทางใจ นะคะ เป็นความสุขทางใจ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ป่าผืนนี้นะพี่น้องคะแมลงทับก็มีนะนี่ค่ะนี่ป่าที่เราอยู่นี่นะคะ นอกจากเห็ดเพาะนะคะ เห็ดละโงก เห็ดปวกแล้วแมลงทับแมลงจักจั่นนะมีหมดได้พี่น้องนี่ผืนป่านี้นะนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งอาหารนะคะ ของเรานะคะ เห็ดเพาะเห็ดละโงกนะคะ ต้น อะไรล่ะ ต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรต้นบุกนะพี่น้องค่ะต้นบุกหรือต้นกระปุกเนาะนะคะ ต้นอีลอกอีลายนะมีหมดนะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะดูกันนะคะว่า เขาจะเคลื่อนที่นะคะ ปล่อยเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเคลื่อนที่ไป ไหนบ้างนี่เห็นไหมมีเห็ดพี่น้องค่ะ ก็มีเห็ดธรรมชาตินะคะ นี่เขาก็จะเริ่มเคลื่อนที่ไปนะคะ เริ่มเคลื่อนตัวแล้วนะคะ เขาถูกน้ำฝนนะคะ เขาน่าจะ อันนี้เข้าแล้วไม่ยอมออกเลย ดูนะคะ คนรักธรรมชาตินะคะ อยากให้ธรรมชาติกลับคืนเหมือนเดิมพี่น้องคะ อยากให้ธรรมชาติกลับคืนเหมือนสมัยเราเป็นเด็ก นะคะ ที่เดินเข้ามาในป่า หาอาหารอะไรก็ได้กินนะคะ ได้อยู่ได้กินทุกอย่างนะคะ อยากให้ธรรมชาตินั้นกลับคืนมานะคะ ก็ใช้ความพยายามนะคะ แต่หอยหอมเนี่ยนะคะ เอามาปล่อยหลายทีแล้วพี่น้องคะหลายปีแล้วเอามาปล่อยก็ไม่เห็นนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เนื่องจากเขาก็คงจะไต่ไปเรื่อยเหมือนว่าเลย เพราะว่าเขาเป็นหอยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ เขาก็คงจะไต่ไปเรื่อย คงไม่ได้ไต่กลับย้อนมาที่เดิมเหมือนวัวเหมือนควายนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามันเป็นความสุขของเรานะคะ เรามีความสุขที่ได้คืนเขาสู่ธรรมชาติก็โอเคแล้วนะคะ